พี่ขอควันเยอะๆหน่อยพี่ กูจะรีบกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเชิญน้องสาวหนูก่อน ธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ มันไม่ค่อยธรรมชาติ
เพิ่งไปทำมา
ทำหน้าอก
ใช่ใช่ใช่
รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร ทำไมเราสองคนถึงมาอยู่ตรงนี้
วันหวยออก วันที่หนึ่งอะใช่ไหมวันหวยออก
แต่นอกจากจะเป็นวันหวยออกแล้วเนี่ย ก็เป็นวันพุธด้วย
ใช่ ต่อ
ไม่ใช่วันนี้เป็นวันดื่มนมโลก หรือว่า
อ๋อ
World Milk Day Dutch Mill เนี่ยก็เลยจัดแคมเปญกิจกรรมดีๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มาสานสัมพันธ์กับความรักความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยไปพร้อมๆกัน แน่นอน CHAISORO ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้แน่นอน วันนี้เราสองคนก็เลย
มีกิจกรรมมาให้เล่นค่ะ
ใช่ มีกิจกรรมมาให้บริษัทเล่นซึ่ง
ทำอะไรทำอะไรวันนี้ทำอะไรกัน ทำอะไรถ่ายอะไร
โอ้โห พี่กล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่นเคยออกกล้อง
เคยออกกล้องมึงเคยไปหาหมอปะเนี่ย
ไปมา
เอาเข้ามากันทำไมไม่ได้เรียกเลย
อ๋อต้องเรียกด้วยเหรอ
ตรงนี้
ใช่
ไม่ได้เข้าได้เลย
ไม่ได้
ยัง
เมื่อคืนเปิดแอร์แรงใช่ไหม
เป็นโรคปอดบวมแล้วเหรอลูก
ออกไปก่อนรอเขาเรียก
เออ
เข้ามาเคยออกทีวีปะเนี่ย ไม่ไม่อยาก
เฮ้ย
มึงมึงอ่ะมึงอ่ะ
มึงมาคนแรกเลย
ยืนห่างๆไง
บริษัทเราเนี่ย CHAISORO เนี่ยไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้แน่นอน
อ่า ใช่
เราก็เลยมีกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์และความแข็งแรง โอเคค่ะ ขอเชิญสมาชิกผู้ร่วมกิจกรรมของเราเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีโอ้โห ตั้งแรงโน้มถ่วงโลก
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ร่วมเข้าร่วมกิจกรรมทุกคน
เออ ผมมึงก็ใหญ่เลยนะ ทำหมาปะเนี่ย
ไม่ทำ
เหรอผมก็เริ่มแล้ว
บอกอะไรอ่ะ
ฮะ
ก็เข้าดี
ขี่เดินบ่อยปวดหลัง
โอ้
เดินบ่อยปวดหลัง
ขยันซะด้วยพี่อ่ะ
เอามาเชิญค่ะเชิญ
เดี๋ยวนี้สุขภาพไม่ค่อยดี
เชิญค่ะเชิญ
อันนี้ไม่ทำเหมือนเขาบ้างเหรอลูก
ไม่ทำ
หนูธรรมชาติ
เหรอ
ในธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เฮ้ย
อะไรจะเซฮาย
เอา say hi
ว่าเซฮายใจ
say
เสียเสียหายมั้ง
หมด
อ่า say hi
เออ
Say hi
มึงอาจจะสากนิดนึง
มันจะประดาทราย
ถ้านมกล่องอ่ะ
เออ
เขาจะเสียบก่อนดูดแล้วอันเนี้ย
เนี่ยเลยกูก็เลยเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะมาอธิบายกิจกรรมที่เราจะให้ทั้งพี่ทั้งห้าคนมาร่วมสนุกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวหนูเนี่ยจะแจกไวท์บอร์ดแล้วก็ปากกาให้กับพวกพี่ทั้งห้าคน เพื่อที่จะให้พวกพี่เนี่ยทั้งห้าคนเขียนชื่อ ใครก็ได้ที่พวกพี่อ่ะอยากจะให้คนคนนั้นมีสุขภาพแข็งแรงเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์ภายในบริษัท รอบแรกเนี่ยเราจะให้เขียนชื่อหนึ่งคน แต่พวกพี่ห้ามให้ใครเห็นนะว่าพวกพี่อ่ะเขียนชื่อใครลงบนกระดาษ
อ๋อสมมติว่าพี่อยากมอบให้บึ้กกินพี่ก็เขียนชื่อมัน
ใช่ค่ะ
อ๋อคนหนึ่งก็กินหนึ่งกล่องเหรอ
ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่ว่ามีใครเนี่ยมีความรักหรือว่าอยากให้พี่สุขภาพแข็งแรง
ชื่อหนึ่งต่อหนึ่งกล่อง
ใช่ค่ะชื่อหนึ่งต่อหนึ่งกล่อง สมมติว่าพี่ยัดมีคนเขียนให้ทั้งหมดสองคนพี่ยัดก็รับไปทั้งหมดสองกล่อง
อ่ะโอเคครับเข้าใจกติกาแล้วครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวขออุปกรณ์เลยค่ะเดี๋ยวเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเริ่มเขียนชื่อกันเลยดีกว่าค่ะห้ามให้ใครเห็นนะห้ามให้ใครเห็น
ใครเห็นค่ะ
จะโดนหัวกูอยู่แล้ว กูเสร็จแล้วเนี่ยมึงทำอะไรกันอ่ะ ก่อนดูมึงทำอะไรกันอ่ะกูเสร็จแล้วเนี่ย
เขียนเสร็จหมดกันหรือยัง
ครับเสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดแผ่นป้ายพร้อมกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม
แร
เจน
ทำไมกูมีสองชื่อเลยวะ
พี่เดย์เขียนกิติศักดิ์ยัตห่าตำแหน่งบอส CHAISORO อ่ะมีไต่คนนึงมีพี่เดย์สองสองคนนะคะแล้วก็มีพี่ต้าคนนึงค่ะ
เบิกไม่มีนี่หว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยเนี่ยน่ากินนมสุดสภาพน่ากินนม
ทำไมไม่เขียนชื่อมันมั่งวะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะให้แต่ละคนนะคะที่มีจิตใจห่วงใยเชิญค่ะเชิญหยิบกล่องนมมอบให้ได้เลย
พี่เดย์ไว้สุขภาพดีๆครับ
อยากกินรสอื่นได้ไหม
ไอ้รถแบบที่มึงกินเป็นประจำไม่มีอันนั้นน่ะ
เราทำมา
เอามุมแล้วกันกูรักมึงที่สุดในโลกกูขอมึงอย่างได้ไหม
เออ
กินให้หมดกล่องครั้งต่อไปกูเขียนอีกกระดูกแข็งแรง
คนเราเนี่ยรักกันแค่นี้พอแล้วเดย์เออ
น้องชายพี่
โอ้โหผมรู้
ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เจอกันเลย
เหม็นเหม็นอะไรวะเราจะมอบสิ่งดีๆให้กันอ๋อกินปาก
กินเลยนะก็ช่วงนี้พี่อาจจะไม่ค่อยได้กลับบ้านพี่กลับช่วงปีใหม่หยุดยาวพี่กลับนะแล้วส่ง location ให้พี่ด้วยเพราะพี่จำทางไม่ได้
พอแล้วเหม็น
แม่ง
จะคุยเรื่องนะเวลาดูยาเส้นก็กินอะไรมันกลิ่นหายนะพี่
อ๋อดับกิน
เออ
กีตาร์กินเยอะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมึงไม่เขียนชื่อมันวะมึงไม่เขียนชื่อมันวะ
แม่งน่ากินสุดแล้ว
มึงมีมันไม่ได้แดกอยู่คนเดียวหมดแล้ว
ดูดูนมเล่น
โคตรแสดงเลย
เริ่มรอบต่อไปเลยค่ะรอบที่สอง
อย่าให้ใครเห็นนะ
ไอ้ฟันมึงหลุดเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แฝงลบกระดาน
อ๋อ
เฮ้ยแต่ก็พอดีเลยเนี่ยเติมร่องฟันมึงที่ห่าง กันนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดแผ่นป้ายพร้อมกันเลยดีกว่า
หนึ่งสองสาม
ริง
เอาโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
น้องเอฟ
ชื่อเล่นจริงๆของมึงไงน้องเอฟ
แต่ปกติมีแต่แม่กูเรียก
โอเคค่ะตอนนี้มีพี่ยัดทั้งหมดสองกล่องนะคะพี่เดย์หนึ่งพี่บึ้งสองเชิญมอบสิ่งดีๆให้กันได้เลยค่ะ
อ่ะปึ๊กน้อง สุขภาพแข็งแรงเว้ย
ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยน้องเอฟ ดื่มนมเยอะๆบำรุงสุขภาพนะน้องเอฟ
อ่ะพี่ห่างเฮ้ยพี่พี่ยัด นี่ผมเป็นห่วงพี่
สองที่สาม
บึ้กครับ
ครับผม
กินเยอะๆลูก
ขอบคุณครับอ่ะพี่พี่ต้องกินเยอะๆตัวเตี้ยกว่าผมอีก กินเยอะ
ว้าไม่ได้กินอยู่คนเดียวว้า
สอง
มีคนเบิ้ลอีกงั้นอ่ะ
ได้มีคนเบิ้ลสองคน
ใครวะ
เออใครกินสองกล่อง
ใครกินสองกล่องไปจ้ะ
อร่อยนะมันดีนะแต่ว่ามันมันควรจะอยู่ในแบบปริมาณที่พอดี
ก็นี่ก็พอดีแล้วนะไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะพอดี
คืนนี้กูจะหลับไหมเนี่ยไม่ใช่กาแฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาไปกินนมแล้วไม่จับลองใส่ลองปั่นมันได้ปะ ลอง
เออ
สงสัยลองบีบ
ลองดิลองดิลองดิ
ยัดมึงลองเอาหลอด
สักทีลองดิ
ที่เขาบอกว่ายัด
อ่าอ่าอ่า
อยากจะแดกน้ำเกลือไหม
ยัด
ยัดยังไม่เสร็จอีกเหรอพี่
ไหนเต้นแบบอิงฟ้าดิอ้าวหนึ่งสองสามอ้าวเต้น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 
โอเคค่ะมาเริ่มเขียนชื่อรอบที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดแผ่นป้ายพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
หนึ่งสองสาม
ทริง อ่ะ
อะไรอ่ะ
สามคน
มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย
ฉายาเพื่อนรักไงวันดื่มนมโลกวันจูนติดเข้าหากันมอบสิ่งดีๆให้กันกูก็ระลึกความหลังหน่อยแต่ก่อนก็เรียกมึงน้องเอฟสักพักอ่ะมึงก็มีฉายาก็เรียกไอ้ห่างเออก่อนมึงจะชื่อยักษ์มึงสองชื่อนี้มาก่อน
มึงเขียนชื่อใครอ่ะ
ไอ้ต้า
โอ้ สองกล่อง
มีพี่ต้าสองกล่องแล้วก็
ยัดสองกล่อง
ยัดสองพี่ยัดสองกล่องแล้วก็ไต๋ไต๋กล่องนึงค่ะเชิญมอบสิ่งดีๆให้กันได้เลย
ยัดไม่ติดทุกรอบเลยว่ะ
อ่ะ
เนี่ยสิ่งดีๆทั้งนั้น
ไอ้ห้างตลอดยี่สิบปี
เขียนชื่อชื่ออื่นไม่เป็นไม่รู้จักชื่อคนอื่นไงไอ้เหี้ยเขียนแต่ชื่อกูจะรักเหี้ยอะไรหลายๆรอบ
เห็นอายุเยอะแล้วก็อยากจะมอบนมให้ร่างกายจะได้แข็งแรงอ่า
เหยิน นี่อร่อยดีกินดีกินไปแล้วเพื่อแบบเคลือบฟันให้ขาวขึ้น
อ๋อ
เออ
ไต
ครับ
ไปด้วยจะได้ไม่เหงา
ได้ได้
อ่ะกูให้มึงมีแคลเซียมมาเยอะมึงจะได้แข็งแรงเหมือนกู
ขอบคุณมาก
ชอบชอบตกใจ
เพิ่งรู้เนี่ยว่า นมมันเมาได้ แม่เขาให้ปริมาณแบบคุ้มจริงๆเนาะใช่กล่องมึงมีปริมาณแบบคุ้ม
อืม
นี่ก็เป็นตัวอย่างพี่เลย
อร่อย สี่
อืมอร่อยเลย อืมหอมหวาน
ยันลิ้นขาวเลย
A few moments later.
พี่ยัดสู้สู้
เปิดเพลงเชียร์
อ่ะ พี่ยัดสู้สู้ เร็ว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 พี่ยัดสู้สู้
คอมึงจะหักไหมเนี่ย
ลืมไปว่าพี่ยักษ์ขี่ไปแถวสุขุมวิทจะไม่เห็นต้องอันนี้เลยโซ่เอาโซ่เอาอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยน้ำดูดไม่มีน้ำเลยนะนะ ไอ้เหี้ย
จะดูลายเสื้อ
เดี๋ยวก็อ้วกไอ้สัตว์
เสื้อมึงสวย
ดูลายเสื้อผ้าบาง
คนดูมึงก็เหี้ยเขายืนดูมึงดูเสื้อตบ
ก็อยากรูปเนื้อผ้า
มึงไปร้านเสื้อมึงยืนตบทุกตัวเหี้ยเหี้ย
ขายกินไปกี่กล่องอะสองไหนนั่งตัวตรงๆนั่งนั่งนั่ง ขนาดขนาดมึงกินแค่สองกล่องทอมแฮงกูหลังงอเลย ทอมแฮงพอเล็กกำกูหลัง
เสื้อมันเล็ก
อ๋อ ไปหมดแล้วเหรอเพื่อนเฮ้ยหมดแล้วเว้ย แข็งแรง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 
ให้กูมีอากาศในท้องบ้าง ตอนนี้ไม่มีอากาศเลยสัตว์เป็นร้านเหล้ากูเช็คบิลเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเป็นรอบที่สี่
เดี๋ยวครับเจ๊ผมรู้สึกว่าผมกินทุกรอบเลย
มึงน่าจะดีใจการที่มึงได้กินทุกรอบแสดงว่ามีคนรักมึง
ใช่
มีแต่คนนึกถึง
ทุกรอบ
ห่วงใย
กูนี่เครียดเครียดมีรอบนึงกูไม่ได้กินเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้ากูก็ต้องมานั่งเครียดอีกรอบหน้าก็ไม่มีใคร
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องเครียด
เครียด
แล้วแม่งไม่
เครียดต้องเครียดเลยต้า
โอเคค่ะเดี๋ยวรอบที่สี่เริ่มเขียนรอบที่สี่กันเลยดีกว่า
เขาห้ามห้ามเห็นเหรอ
ห้ามเห็น
อ๋ออ๋อ
ห้ามเห็น
เฮ้ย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 ฟาวฟาว
อะไรอ่ะ
เห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วก็ลบเขียนใหม่
เออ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 เขียนใหม่เขียนใหม่
โอเคเสร็จหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดแผ่นป้ายพร้อมกันเลยดีกว่า
หนึ่งสองสามเปิด
เอ๊ะ อันเนี้ย
เปิดเลยค่ะ
จกโบกใครวะ
จกรถโบก จกรถโบก
ชื่อใครวะไอ้ต้า
ฉายาเก่ากูไอ้สัตว์
กูตบเลยเหี้ยตบตบพนมกระเทือนเลย
โอ้ย
จกรถโบก
ไอ้เรื่องให้กูกินกูไม่ติดหรอกแต่มึงเอาชื่ออื่นได้ไหมอ่ะ
อ๋อฉายามันชื่อไอ้จกว่ะ
จกรถโบก
อ๋อจกรถโบก
เมื่อก่อนไม่ได้กลับบ้านแล้วมันไม่ได้คอยโบกให้
ใครอ่ะ
อ่ามีชี
คิด คิด
เดี๋ยวไอ้ต้า
เอาใครอ่ะ
ต้ามึงเขียนชื่อใครอ่ะ
เฮ้ยเขียนชื่อคนข้างในนี้ดิเขียนชื่อใครอ่ะ
เอาถ้าคนไม่สนิทกันเขาไม่เรียกกันอย่างนี้หรอก
มันเขียนชื่อคนข้างนอกไม่ได้ผิดกฎ
ใช่ กินเองครับกินเองกินเองครับ
ตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ไปเลย
อ่ะลบลบก็ได้ลบก็ได้
เขียนชื่อพ่อกูอีก
เอาชื่อพ่อพี่เหรอ
เออ
อ๋อ
ไปตางเป็นประกายเลยไอ้เหี้ยเขารู้คนมาหลายปีแล้วนะ เดี๋ยว
ต้าลิขิต
กูอีกแล้วเหรอ
อ้าวผู้ใหญ่มึงแข็งแรง
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
รอบนี้พี่ต้าสาม
พี่ตาสามพี่ยัดหนึ่งแล้วก็บึ้กหนึ่งค่ะ เชิญมอบสิ่งดีๆให้กันได้เลยค่ะ
ไอ้ต้ามึงก็มาแรงเหมือนกันนะเนี่ยมาสามเลยเนี่ย
อ่ะเพื่อน กระดูกจะได้ใหญ่เลย
เดี๋ยวต้องพกนมกลับบ้าน
เอาไป
ยื่นหมูยื่นแมว เอาไป
อาจจะไม่มีแรงเจาะจะได้
กินเยอะสุดในชีวิตเท่าที่กูเคยกินนมเลยนะ
ยังได้อยู่ อันนี้กล่องที่สาม อร่อยอร่อยอร่อย
มึงเนี่ยเขากินหมดไปแล้วน่ะ
อืม
หมดเกลี้ยง
โชว์โชว์ด้วยไอ้เหี้ย
นี่ต้ามาแล้วนี่
แข็งแรงแข็งแรงหนูจะโต
เหลืออีกกล่อง
แข็งแรงหนูจะโตอ่ะหนูจะโตแล้วหนูจะโต เดี๋ยวเดี๋ยว มาไง
กินก่อน
สาม
ก็เนี่ย
ไม่เออหนึ่งสองสาม
ครบก็
หนึ่ง
สองสาม
รอบนี้กูได้สามกล่อง
ก็เลยสามไง
ไปกินไปกินเร็วๆเถอะ
ไปเจาะแล้วพี่ไม่กินอ่ะ
แต่เมื่อกี้กินไปแล้ว
เนี่ยพอมึงกินมากลายเป็นสี่เลยมึงเอาออกมาที่นี่ก็เลยกลายเป็นสาม
ไหน
อย่างนี้เกินอย่างนี้เกิน
เอาเกินเอาออก
อืม
เออก็ถูกแล้วนี่
เอาเดี๋ยวสามแล้วอาจจะยุบไปนิดหน่อย
เฮ้ยคงไม่ใช่ใคร
โอ้โห
เอาเรื่องนมมาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ
มีถ่ายงานครั้งหนึ่งเล่นเกมกันเขียนชื่อ ใครอยากให้นมใคร ไอ้เหี้ยแม่งโคตรตลกเลยไอ้เหี้ยกูแม่งโดนทุกรอบเลยวะกูแม่งโดนทุกรอบเลยวะ
เฮ้ยใช่เหรอ
โอ้โหเฮ้ยยังไงวะเรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเปล่าเรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเปล่า
เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยในตอนนี้เลย เป็นไงแดกบ้างแล้วเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
ได้ไปบ้างแล้วเป็นไงล่ะ
ไอ้แต่เขียนไปในชื่อเดียวมั้ง
เดี๋ยวกูขอโทษสมัยนี้บาปกรรมแม่ง ย้อนกลับทันตา
เป็นไงบ้างพี่ต้า ใกล้หมดยัง นี่ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
แข็งแรงเลยเอ๊ะสภาพแข็งแรง
อ่าเรียบร้อยกันไปแล้วกับรอบนี้เริ่มรอบต่อไป
ไปไป
รอบนี้เป็นรอบพิเศษหน่อย เนื่องจากว่าเราอ่ะไม่ได้รักคนคนเดียวอยู่แล้วเราห่วงใยหลายๆคนพร้อมๆกันได้
ได้เลย
เพราะฉะนั้นรอบนี้จะให้เขียนชื่อทั้งหมดสามคนที่เรา
ได้เลย
เขียนซ้ำได้ไหมฮะแบบยัดยัดยัดอย่างเงี้ย
เออ ไม่ก็ยัดเอฟห่าง
อ๋อ ชื่อซ้ำดีกว่า
ไม่ได้มันเป็นของคนเดียวกันเขาเป็นคนเดียวกันโอเคเขียนชื่อได้สามสาม
มันจะไม่มีชื่อพี่เลย
สามคน
ผมไม่แกล้งพี่หรอก
ให้เขียนสามคนใช่ไหมสามคนเนี่ยช่วยกันสามารถช่วยกันกินได้หนึ่งกล่อง เสร็จกันหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดแผ่นป้ายพร้อมกันเลยดีกว่า
หนึ่งสองสามเปิดเลยครับ
มับเขาให้
มาเขาให้
โอ้โห โอ้โหกูสิสาม
โอ้โห
ผมมีไตมีต้ามียัด
ชื่อกูอีกแล้ว
แล้วก็เด
เดไตบึ้ก เอามึงกูเขียนชื่อมึงมั่ง
ต้าไต่เบิก
ไต
มีเราด้วยเหรอเพื่อน
คนเราเป็นหนี้บุญคุณกันตั้งตอบแทน
ของผมนี่มี
มึงก็ให้สุขภาพดีๆกูมาเยอะแล้ว
ผมนี่มีพี่เดย์ไอ้บึ้กพี่ตา
อ่าของผมมีไอ้ไตพี่เดย์พี่ต้าครับ
ทำไมได้ยินคำว่าต้าบ่อย
ทีละแผลเลยไล่ทีละคนเลยเอาหอยบึ้กก่อน
ให้ไตครับ
เดย์พี่ต้า
กินเยอะ
กินก่อนเลยแม่ไม่เปียก
กิน
ฮะ
ผมก็ดูดแค่นี้เปียก
เออ
พูดหลังมาช้า
พูดอะไรนะ
ไม่มีอะไร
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 นั่งเฉยๆเตรียมหลอดไว้
เหมือนอะไร
เรียกหลอด
เหมือนอะไร
อ่าไต่เสร็จแล้ว
ก็ให้
เออหอยนั่นนะ
เอ้ยตามชื่อดีกว่า
อ๋อตาม
แบ่งให้ใครนะไต
ไต
เดย์ต้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวยัด
มันอ่านจากข้างล่างขึ้นข้างบนเปล่า
ไม่มีนะ
ไม่มีอ่ะ
มี
เคยเห็นญี่ปุ่นก็มีจากขวาไปซ้ายพี่เดย์กินอยู่
กินคนเยอะ
เออ
อร่อยไหม
หลอดมึงเปียกป่ะน่ะ ดึงมาหลอดไม่เปียกน้ำเลยเหรอ
ใช้คำว่ากูกินคนเดียวดีกว่าถามตรงๆไอ้ไตไอ้เดย์มึงได้กินไปหรือยัง
กินแล้ว
ผมกินแล้วนู่นบอกนู่น
เมื่อกี้อย่างนี้ปากกูกินเนี่ย ปากป่องเลย
ไล่ไปทีละแผลนี่ข่าวดีนี่ไล่คนสองมานี่
อ๋อเรียงนี้เลยใช่ไหมพี่
อันนี้อ่านแบบญี่ปุ่นอ่านจากขวาไปซ้ายปกติคนไทยอ่านจากซ้ายไปขวา
ก็ตอนแรกจะไล่แบบนั้นแล้วก็มึงช้าตรงมึงอีกเนี่ยเออแล้วก็ต้องไปนี่ก่อนเพราะเดย์ว่างอยู่อันนึงอ่ะไตของมึงถือป้ายไปด้วย
ของผมครับ
อ่ะให้ใครในสามคนนี้
คนแรกเลย
ไปมอบให้พี่เขา
อ่ะกรรมการครับนี่
เดย์ก่อน
แล้วนะครับหมด
แล้วโอเคหมดแล้วค่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
พี่เด
พี่เด อ่าต่อไปเป็นพี่บึ้ก
มึงอ่ะเหี้ยตัวเล็กกินน้อยๆมึงอ่ะกินเยอะกิน
เยอะกินเยอะเราผอมอ่ะจะได้แข็งแรงบึ้ก
น้อยๆ เออ เหี้ย
เดี๋ยว
เหี้ย
ไม่กินแล้วเหรอ
สองอึกไง
ถ้ากูนั่งใกล้ๆมึงกูถีบมึงล่มโต๊ะเลยเนี่ย
อ่า
เอามาต่อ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 เออ
ต่อจากอุ้ยนี่มึงชื่อแรก
โอ้โห
เออชื่อแรก
เออแต่แรงมากนับไอ้บึกเดี๋ยววะ
กินเยอะๆเพื่อน
อันนี้
อ่ะให้มึงคนแรกเลยกินให้รู้ทั้งหมดก่อน
กินให้หมดก่อน
โอ้โหรีบเลย
ให้หมดก่อนนานอย่างว่าช้าอีกแล้ว
บึกกันไหม
เอาเกียร
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
อ่ะ
โอ้โหดูใหญ่เลย
ระวังท้องอืดนะไอ้เหี้ยมีตะลมช่องเจ็ดจิบหาย
อ่ะไตไตพี่จัดไปให้แล้วครึ่งกล่อง
ครึ่งกล่อง
เหลือให้บึ้งมันบ้าง ชิวๆอ่ะ
ไป
มาดูของพี่ต้ากันดีกว่า
เดย์ไต
ไตมีบึ้ก
เด อ่ะกูรักมึงกินอะไรที่มีประโยชน์บ้างนะอย่ามัวแต่กินแอลกอฮอล์ดูแลร่างกายด้วยอ่ะเด
ขอบคุณมาก
อะไรอ่ะ
เสร็จละ
จะจะจะดำน้ำนะไง ทำเป็นสน็อกเกิลเลย
ลองลองดูข้างล่างบ้าง
โอเคครับ
อ่าต่อไปไต
หมดไปแล้วหนึ่งส่วน
ได้อยู่
เห็นไหมล่ะ
ไม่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 หนักมาก
สุดท้าย
เฮ้ยได้เลยเนี่ย
ทำหน้าแม่ดึงหน้าของผมมี
มีใครบ้าง
มีสามพี่น้องครับไตต้ายัต
ไตไต
ไอเดย์ขอบใจมากมอบให้กูอวยพรให้กูใช่ไหมเพื่อนขอบใจมากกล่องนี้นะ
เอออ่ะ
เอาอวยพรให้กู
ให้ไป
มีใครมีกูใช่ไหม
มี
อ่า
ไตต้ายัต
อ่าอ่าไตต้ายัตอ่าอ่ามอบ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 
นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วกล่องนี้
เฮ้ย
เริ่มคนแรกก่อนได้เปรียบ
ชื่อมึงอยู่สุดท้าย
แล้วแกะแล้วกินไปแล้วทำไงเออ
เปลี่ยนกล่องดิพี่เอาเปลี่ยนกล่อง
อันนี้ของชาย
นี่มันเขียนตัวเลขด้วยนะ
เออ
เบอร์สาม
เหรอ
ผมย้ายมาลืมอ่านเลข
เมื่อกี้ไม่ได้ทันมอง
เออ
กินไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงสุดท้าย
ไป
ไม่เป็นไรเอาเลยปิดเกมเลยเพื่อนปิดเกม
เหลือนิดเดียวเอง
โอ้โหไหนไหนกูยกโอ้โหมึงกินกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
นี่พี่ยัตน้องสาวหนูมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนมเหมือนกัน
เฮ้ย
อ๋อ
จัดไป
ตอนคืนอ่ะพี่ยัตมีคนร้องจะกินนมหนูตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวก็สะกิดเอาเดี๋ยวก็สะกิดเดี๋ยวก็สะกิดพอไม่ไปหยิบเอ่อไปหยิบให้ก็มาหงุดหงิดอ่ะพี่พอจะรู้ไหมว่ามันเป็นที่อะไร
อันนี้มันพูดยากนะเออแล้วมันไม่ไปหยิบเหยียบกินเองวะเอออะไรเงี้ยแล้วมันกินรุ่นไหนอ่ะปกติเผื่อมันติดรสนั้นหรือเปล่ามันกินบ่อยไหม
บ่อยทุกคืนเลยหลังเที่ยงคืนนี่เป็นตลอด
เช้าเช้าก็ไม่กินด้วย
ไม่กินไม่กินเช้า
ตอนบ่ายอ่ะ
ไม่
กินแต่ตอนหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
ใช่
นมมันเย็นไง
เย็นเหรอ
ไปแช่ตั้งแต่บ่าย
แต่นอนกินด้วยนะ
เหรอ มันเม้มไหม
เดี๋ยวดัดเอาเม้มหลอดเหรอ
เออ
ใช่เวลาดูดนมต้องเม้มหลอดแล้ว
เหมือนบางคนไอ้กินกินนมก็ชอบกัดหลอดมันกัดหลอดไหม
กัด
กัดหรอเจ็บไหมอ่ะอ๋อ กัดหลอดด้วยไหนพี่ขอดูหลอดไหนพี่ขอดูหลอดไหนพี่ขอดูหลอดเดี๋ยวนี้
พี่ดูเขาก่อนไหม
เออไปไหนตอนไหนก็ได้ทิศ
อ่าหมดแล้ว
หมดแล้วครับผม
อ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมวันดื่มนมโลกที่พวกหนูสองคนเนี่ยจัดมาให้ทุกคนในออฟฟิศรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกแข็งแรงกระปี้กระเป๋าครับ
แข็งแรง
ตึง
หมายถึง
ร่างกายตึงแบบเป๊ะเลย
สำหรับใครนะคะที่อยากส่งมอบความห่วงใยและอยากให้เขามีร่างกายที่แข็งแรงแนะนำนี่เลยค่ะนม Dutch Mill Selected ช่วงนี้นม Dutch Mill เขามีกล่องดีไซน์พิเศษด้วยเอาไว้เขียนข้อความในใจสิ่งที่อยากจูนกันดื่มความรู้สึกของอีกฝ่ายเพื่อให้ความสัมพันธ์แข็งแรงไปพร้อมกับร่างกายด้วยนะคะนี่ ถึงพี่ยัดสุดที่รัก
โต๊ะตึงตึง
มีบางสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่ชายคนนี้
โต๊ะตึงตึง
ขอให้พี่มีสุขภาพร่างกายที่ดี
โต๊ะตึงตึง
ไม่มีพิษไม่มีภัยมีเวลาเล่นเกม
โต๊ะตึงตึง
อ่า
ขอบคุณมากครับ
อยากเขียนมั่ง
อยากเขียนมั่ง
เอออยากเขียนถึงพี่ต้า
เหรอ อ่าได้ได้ได้
พี่ต้า ไม่ใช่ในหนังที่เขียนแล้วจะมีเสียงด้วย
อ่า
อ่า
อ่านอ่านให้ฟังไหม
เขียนให้เขาเหรอ
จากเออจากเออ
คืออะไรล่ะเด
ขอมอบสิ่งดีๆให้จาก กึ๊บ
เด
ขอจากเด
อ่า
สำหรับคุณผู้ชมนะคะพวกเรา CHAISORO ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดื่มนมดัชมิลเพื่อเสริมความแข็งแรงทั้งร่างกายและความสัมพันธ์ไปพร้อมๆกันทุกคนสามารถได้รับนมกล่องดัชมิล Selected Design พิเศษนี้ได้เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ดัชมิล Selected ยู เอช ที ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือร้านสะดวกซื้อรับไปเลยนมดัชมิล Selected รสจืดกล่องดีไซน์พิเศษขนาด เก้าสิบ มิลลิลิตรรีบไปหาซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้เนื่องจากสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ได้กล่องนี้แล้วอย่าลืมส่งภาพข้อความบนกล่องของคุณที่เพจ Dutch Mill Selected ลุ้นรับรางวัลดื่มนม Dutch Mill ฟรี
เดี๋ยวหนูเนี่ยจะให้พวกพี่ๆแบ่งกลับบ้านไปไปให้คนที่ห่วงใยกับพวกพี่ที่บ้าน หรือว่าพี่จะกินเองก็ได้
น่าจะให้กิน
อยู่บ้านยังไงของผมเนี่ย เดี๋ยวเขียนให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ทำอะไรน้องรัก
เดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวผมเขียนให้มาพี่ชาย
เออเดี๋ยวให้คีมันกินดีกว่า
คีมันมีนมของมันอยู่แล้วหรือเปล่าพี่
ไม่ได้โตแล้วมันต้องแยกแล้ว
อ๋อ
พี่ต้องเอานมของพี่คืนแล้วกล่อง
พี่กินรอบไหน
ก็กินมาเรื่อยๆพอมีไอ้คีนพี่ก็ต้องเว้นไปหลายปีเลย
เออนึกว่านึกว่าเหมือนข้าวต้มมีรอบดึกอะไรอย่างนี้
นมเดิมที่เราประจำของเราเองอยู่แล้วอ่ะ ก็จะต้องเว้นให้คีมันไปตอนนี้พอมาเริ่มโตแล้วกินนมกล่องกินอะไรแล้วอ่ะพี่ก็กลับไปได้แล้ว
อ๋อ
เอองั้นพวกเราไปเว้ยบ้านยักษ์วันนี้ ไปเว้ย
ไปกินนมกัน ไปกินนม
เออนมนี้มันมีรหัสบาร์โค้ด ถ้ามึงไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก็ไม่ได้หรอก